คำเตือนคลิปนี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวและถ้าอนาคตเกมมีการเปลี่ยนแปลง ก็คิดว่าน่าจะกลับมาทำใหม่ คำว่า Save Data ในเกม ซี เอ็น แซด Save Data มันอาจจะไม่ใช่คำง่ายๆอย่างที่เราคิดก็ได้ มันอาจจะหมายถึงประสบการณ์ที่คุณกับ Combatant ที่คุณพาไป ใน run นั้นไม่ว่าคุณจะได้ค่าพลังมาเท่าไหร่ก็ตาม หรือว่าการ์ดที่คุณได้มามันจะดีขนาดไหน และสติที่คุณหลงเหลือมาจาก run นั้น ทุกอย่างนี้รวมกันถึงจะมีคำว่า Save Data ออกมานั่นเอง เกมอื่นอาจจะเซฟแค่ตัวเลข แต่ Chaos เซฟข้อมูลของคุณ ทุกครั้งที่คุณได้เซฟมาอาจจะหมายถึงความรู้สึกของคุณที่ถูกบันทึกลงไปก็ได้ Save Data แต่ละระดับต่างกันอย่างไร แน่นอนว่า Save Data มันมีตั้งแต่ Low ไปถึง Very High แต่ละอันก็มีข้อจำกัด ที พี ของตัวเอง ถ้าหาก Chaos ที่คุณเล่นมี Save Data ที่สูง นั่นหมายความว่าคุณจะบันทึกการ์ดได้มากขึ้น หรือว่าใส่ไอเทมได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหาก Chaos ที่คุณลงมีการ์ดเยอะเกินไปหรือว่า Total Balance หรือว่า ที พี ของคุณเกิน มันก็จะตัดทอนบางส่วนออกไป หรือไม่ก็อาจจะลดเกรดการ์ดที่คุณได้มาก็ได้ แต่ถ้า Power ที่คุณได้มา มันน้อยกว่า Save Data ที่กำหนดไว้ สมมุติว่าเป็น High แต่เผอิญว่าคุณ remove การ์ดไปจน ที พี มันไม่ถึง มันอาจจะเพิ่มการ์ดบางส่วนมาใน deck ของคุณก็ได้ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่คนบางคนการ์ดบางใบกลับมาก็ได้ แบบนี้ก็หมายความว่ายิ่ง Save Data ระดับสูงมากเท่าไหร่ คุณก็มีสิทธิ์เอาความจำหรือการ์ดที่คุณได้กลับมาเยอะขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหากคุณบันทึกมากเกินไป คุณก็มีโอกาสสูญเสียมากขึ้นเท่านั้น แบบนี้หมายความว่ายิ่ง Save Data สูงก็ยิ่งดีใช่ไหม ก็ขอตอบตรงๆเลยว่าใช่ ระดับสูงสุดที่ตอนนี้เราเจอได้ก็คือ Very High นั่นเอง การ Mental Breakdown ของเกมนี้มันก็สำคัญเช่นกัน ในตอนนั้นถ้าคุณเสียสติมากเกินไป การ์ดบางใบของคุณถ้าจบ run มาแล้ว มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ การสติแตกของเกมนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด แต่มันกลับช่วยส่งเสริมให้ระบบ Chaos ของคุณบิวการ์ดมายากขึ้น ก่อนจะสติแตกมันก็ยังบันทึกข้อมูลได้อยู่นะ แต่ถ้าหากเราสติแตกบ่อยขึ้นหรือไม่ก็นานขึ้น ความทรงจำของคุณอาจจะขาดหายไป บางส่วนนี่ก็หมายถึงการ์ดของคุณอาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยนไปนั่นเอง หัวข้อนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แต่มีโอกาสสูงที่มันจะเป็นไปได้ แล้วเกมนี้ตอนเราลง Chaos มัน save ตอนไหน จุด save หลักๆมันก็มีอยู่นะ ตอนที่เรานั่งแคมป์ไฟ มันก็จะมีคำว่า reset ถ้าหากเรานอนไปแล้ว มันก็จะฟื้นค่าสติไปบางส่วน แล้วก็ฟื้น เอ็กซ์ พี เรามา อย่างนี้ มันก็คือสร้างความทรงจำในสมองเราว่าเราเคยพักจุดนี้มาแล้ว มันก็จะ save การ์ดบางส่วนของเราไว้นั่นเอง แต่มันจะมีเทคนิคแปลกๆนิดนึงที่ผู้เล่นบางคนก็ใช้กันนะ เทคนิคง่ายๆแต่ทำยากก็คือก่อนจะสติแตก ในสมองของ Combatant เรามันก็ยังจะจำข้อมูลนั้นไว้ แต่มีโอกาสนิดหน่อยที่การ์ดมันจะผิดเพี้ยนไปก็จริง แต่ก็มีโอกาสที่การ์ดของคุณจะสมบูรณ์ได้อยู่ ผมว่าวิธี save ที่แคมป์ไฟมันปลอดภัยสุดแล้วแหละ เพื่อนๆก็อย่าลืมไป save ก่อนไปสู้ boss fight ด้วยนะ แบบนี้ก็หมายความว่า Save Data เราถ้าเราสติแตกไปแล้ว มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม มันก็ตอบตรงๆเลยว่าใช่นะ เหมือนกับ Save Data ที่เราไล่มา เราไม่ได้ save ความจริงนะ แต่ Save Data ที่เราได้มาก็คือเหมือนกับเรา save ความทรงจำที่เราได้มาในตอนนั้น บางทีคุณอาจจะลืมอะไรไปบางส่วน แต่คุณก็ยังจำเนื้อหาหลักได้อยู่ เราก็อย่าไปคิดมากเลยถ้าการ์ดมันไม่เหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องดู power ที่มัน limit ไว้ด้วยนะ ว่าเราเล่น Save Data ที่ High หรือว่า Very High ถ้าเล่น Very High แล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะได้ความทรงจำเราได้ครบมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะว่า Chaos Run หนึ่งตัวละคร Combatant ตัวหนึ่งมันมีสิทธิ์ถือการ์ดได้แค่ สิบ ใบแล้วนะตอนนี้ ถ้าหากเกินเมื่อไหร่แล้วก็เหมือนกับสมองคุณ overload คุณก็จะจำอะไรไม่ได้นั่นเอง นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ข้อมูลมัน fail ก็ได้ แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าหากตัวละครสติแตกแล้ว เราลงไปเล่น ทำไมพอได้ save มาแล้ว มันถึงดู save ไม่ได้ทันที แน่นอนว่าถ้าหากคุณไปดูที่ Save Data ในตัวละคร มันก็จะเป็นสีม่วง บางทีถ้าหากคุณไปส่องดูดีๆ การ์ดบางใบก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ แน่นอนว่า Chaos Save Data ที่คุณเล่นมันก็สำคัญเช่นกัน ยิ่งคุณเข้าระดับสูง มันก็จะดึงข้อมูลกลับมาได้มากขึ้น แต่ถ้าหาก ที พี ที่คุณได้มาน้อยเกินไป มันก็จะยัดการ์ดขยะมาในการ์ดคุณนั่นเอง แล้วแบบนี้มันจะสมบูรณ์กี่โมง แล้วยังไม่จบ ถ้า Save Data ที่สติแตกมีเยอะขึ้น แล้วคุณก็เห็นว่า Save Data บางอันมันก็รีอยู่นะ จะเบิกมาใช้สักหน่อย แบบนี้คุณต้องไปทำอะไรครับ คุณก็ต้องเข้าไปในห้องบำบัดจิตยังไงล่ะ ตอนที่คุณคุยกับน้อง หัวใจใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเท่าไหร่ น้องก็อาจจะจำข้อมูลได้แม่นยำขึ้น หรือไม่ถ้าคุณไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นแล้วก็ Save Data บางส่วนมันอาจจะผิดเพี้ยนไป หรือไม่ก็หายไปเลยก็ได้ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ข้อมูลคนไม่สมบูรณ์ และคนบางคนก็จะให้ตัวละครสติแตกไปเล่นในรอนนั้นๆนะ บางคนอาจจะคิดว่า สติแตกแล้ว ถ้าเราไปไปไล่ delete memory เรื่อยๆ มันก็เสียเวลา แถมครั้งหนึ่งชุบน้องมันก็ใช้เงินเยอะนะ คุณก็อาจจะเข้าไปเล่น โดยทั้งๆที่น้องสติแตก แน่นอนว่าถ้าหากตัวละครสติแตกเข้าไปเล่น มันก็จะกลายเป็น Save Data ระดับยากอยู่แล้ว แต่มันต่างกันนะ สำหรับคนที่เปิดโหมดยากด้วยตัวเอง เพราะแบบนั้นเราไม่ได้สติแตกจริง แต่ Save Data มันยาก มันก็เลยเป็นสีเทา มันต่างกับเราที่เอาตัวละครสติแตกไปเล่น ถึงแม้ว่าตอนเราลง Chaos ตอนเริ่มมันจะเป็นศูนย์ก็ตาม แต่พอจบ run แล้ว คุณก็ต้องเอาน้องไปรักษาอยู่ดี แน่นอนว่าตัวละครที่ไม่สติแตก มันก็มีโอกาสเซฟติได้มากขึ้น หรือว่าเซฟพังน้อยลงนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจแล้วฟังมาถึงตอนนี้ คุณต้องเข้าใจเกมนี้ หรือว่า lore เกมนี้ คุณก็อาจจะเข้าใจนี้หน่อยก็ได้ ตัวละครของเราจริงๆ มันไม่ได้ลงไปในโลก Chaos นะ เหมือนกับเราส่ง ความทรงจำของเราบางส่วนเข้าไปในหุ่นยนต์หรือว่าตัวละครที่เหมือนเรา เพราะงั้นแล้วบางทีถ้าหากตัวละครตาย คุณก็อาจจะลืมอะไรไปบางส่วนก็ได้ เพราะมันเป็นแค่เศษเสี้ยวความทรงจำของคุณ คุณจะจำได้มากหรือน้อย ก็เกี่ยวกับโลก Chaos ที่คุณลงไปนั่นเอง ถ้าพูดอย่างง่ายหน่อยก็คือเหมือนกับคนที่ฝันแล้วก็ตื่นมานั่นแหละ คุณจะจำได้มากหรือน้อย หรือคุณจะลืมไป มันก็แล้วแต่เราแล้วนะ Save Data ทุกอันก็เหมือนความทรงจำที่คุณเก็บไว้ เพราะว่ามันเป็นเกมแล้วก็อาจจะกลับมาย้อนดู Save Data ได้ทั้งหมด แต่ถ้าหากเป็นตัวเราในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ คุณจะจำ run ที่คุณเล่นได้ทุกวันไหม คนที่เล่นมาถึงวันนี้ล่ะ คุณลง Chaos มากี่ครั้งแล้ว คุณเคยจำได้ไหม และถ้าหากคุณเป็นคนดูที่ดูมาถึงตอนนี้ คุณช่วยกดไลค์หน่อยได้ไหมครับ และคุณล่ะคิดว่าระบบ Save Data ของเกม Chaos นี่เป็นอย่างไร คุณก็สามารถเขียนความคิดเห็นของคุณไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะ ผมก็หาข้อมูลและประสบการณ์ส่วนตัวมาได้แค่นี้แหละ เพื่อนๆก็สามารถเสริมได้นะ ถ้าเพื่อนๆมาดูในอนาคต และผมไม่รู้ว่าคลิปสาระนี้มันจะเข้าถึงคนได้เยอะไหมด้วยนะ ถ้าหากมีคนสนใจเยอะเราก็อาจจะกลับมาทำอีกก็ได้
さあ、癒してあげるね。仕方ないね。光よ。あなたを待っていたら、うっかり眠ってしまったの。